แนะนำเครื่องขายหน้าร้านระบบ Android แบบ All in One พิเศษหน่อยจะมี สอง หน้าจอ ก็จะเป็นยี่ห้อ SUNMI นะครับ รุ่น D สอง S Plus สำหรับสเปคเบื้องต้นหน้าจอหลักขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วแบบ Full เอช ดี ส่วนจอหลังขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอธรรมดานะ คือเราไม่สามารถไป touch screen ได้นะ เป็นจอแสดงผลเฉยๆ แรม สอง จิก ROM ขนาด สิบหก จิกเลยทีเดียว ตัวนี้รองรับกระดาษใบเสร็จแบบความร้อนขนาด แปดสิบคูณแปดสิบมิลลิเมตร กระดาษใบเสร็จแบบ สาม นิ้วนั่นเองนะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ช่อง อาร์ เจ สิบเอ็ด สำหรับเสียบลิ้นชักเก็บเงินไปจะเป็นสายแลนนะฮะ มี ยู เอส บี ให้อีก สี่ ช่องนะครับ ครบครันนะครับ กรณีที่เราใช้แอปพลิเคชันขายหน้าร้านเช่น Loyverse POS นะครับ ตัวจอหลังนะ มันก็จะเห็นเหมือนแคชเชียร์เห็นเลยนะครับ กรณีนี้ผมจิ้มขายสินค้าไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กเขาก็จะเห็นรายการที่เขาสั่งซื้อตรงนี้นะครับ รวมยอดเงินเท่าไหร่ กดชำระเงิน เห็นเลยว่า ห้าสิบ บาทรับมา หนึ่งร้อย อย่างนี้ครับ อ่ะมันก็จะแสดงให้ดูเลยว่ายอดซื้อ ห้าสิบ เงินทอน ห้าสิบอ่ะก็จะเห็นแบบนี้นะครับ กรณีมีจอแบบนี้นะครับสาธิตตัวอย่างเป็น Loyverse POS นะครับ เพราะว่าแอปนี้ฟรีนะครับ โหลดใช้ได้เลย เราต่อเครื่องอ่าน barcode นะครับ เวลาเราขายของเนี่ยเราก็เอาของไปสแกนได้เลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่หรือจะจิ้มหน้าจอก็ได้นะครับ จิ้มเอาก็ได้แบบนี้นะครับ โอเค กดชำระเงินนะครับ ยอด เก้าร้อย บาท รับมา หนึ่งพัน นี่ครับ ลิ้นชักเก็บเงินที่ต่อไว้ก็จะเด้งอัตโนมัตินะครับ อันนี้ตัวอย่างใบเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่จำหน่ายแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH เลยนะครับ หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Facebook มาก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ